ยิงเลยยิงเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ล่วง ล่วงสอง
เปิดเลย
สาม
มีโทรนะมาไม่ได้
สองหนึ่ง
มาไม่ได้
ดาวดาวเฮ้ยมีตัวหนึ่ง ดาว เฮ้ยเฮ้ยสองตัวดาวหมด
เข่าไปลงแอมโมสักชุดหนึ่งไม่รู้บนมีโทรป่ะเราก็ไม่เคลียร์ข้างบนกับสมาธิไกลหน่อยนะแต่ตรงนั้นมีโทรแน่นอน
โอเคครับ
เห็นมีตัวอยู่ประมาณสองสามตัวนะ
ตรงนั้นเยอะอยู่ตอนแรกที่ผมผ่านมามันกันอยู่
สามตัวสามตัวขึ้นโทหนึ่ง
โอเค ค่อยเข้านะรอคำสั่งจ่า โอเคเปิดฉากดันเลยดันเลยดันเลยไปเลยไปเลยเข้าเลยเข้าเลย
ทราบครับ
เดินไปเงียบๆได้นะผมว่าเปิดให้เขาตายก็พอเปิดก่อนนะ
โอเคอย่า
เขาไม่สนใจเปิดให้ตาย
เพิ่งยิงนะ
แล้วเปิดพร้อมกันอ่ะ
อย่ายิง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  เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้ ยัง
ผมอ้อม
เล็งไว้เล็งไว้
ล็อกไว้
ลงไปที่ม้าจ่า
ยิงตายพร้อมกันเลยสามตัวเห็นครบสามตัวใช่ไหม
บอด
ผมดูตัวสองกล้องอยู่
จับตำแหน่งไว้
ผมเห็นทีมเราแล้วทีมเราแล้วเห็นทีมเราแล้ว
ล็อกไว้
โอเค
ผมเห็นทีมเราแล้วเข้าหลังแล้ว
โอเค เล็งยังเล็งยัง
เขามองหน้าอย่างเดียว
เล็งแล้วเล็งแล้วเอายัง
เล็งยัง ยิงเลยยิงเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ล่วง ล่วงสอง
เปิดเลย มาไปดูแฮปจ่ายแฮปอยู่จ่า
โอเครับทราบฮะ
มันตายหมด
ล่วงสองล่วงสองมีกี่ตัวไม่รู้
มีสามตัวอีกตัวไม่รู้อยู่ไหนน่ะ
โอเคเจอแล้ว
มามาจ่ามามาจ่า
ล่วงสามล่วงสาม
จ่าแฮปอยู่
เทหมดแล้ว
มามาจ่าเลยมาคนแฮปหน่อย
โอเคเคลียร์
อะไรลี่ดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้มัน
ยิงนกเครื่องก่อนนะ
ผมกระสุนไม่มีจะให้คนหนึ่งมา
ปืนกลเลย กดซัดเลย โอเคไป รอเลยหาที่แอบเลยหาที่แอบ แล้วกลับบ้านเลยว่ะกลับบ้านไปกันหลัง
แล้วผมเดินไปสำรวจกัน
อะไรวะ
ด่วนเลยฮะด่วนเลยด่วนเลย
อะไรมายิง
ไม่
อ๋อบีมพี
เอาเร็ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปไปไป
ไปไปไป
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยว
บาโว
ไม่นะหมอ
ยิงมาจากบาโว
แม่นซะด้วยนะ
หมอได้
ครับเดี๋ยวไปจอดให้แนวหลังให้
ตรงอัปเปอร์
ทราบครับ อย่าเพิ่งลงนะรอไอ้นี่ผมของ เดี๋ยว
หักขวาหน่อยได้ไหมผมยิงได้เนี่ย
ใจเย็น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  ปาก
ต้องลงนะครับมันมีอะไร
เอาเสาไฟฟ้า
ต้องรีบลง มี
เอากระสุนก่อน
มันอยู่ริมน้ำมันเมื่อกี้
ที่ศัตรูยิงมานะระวังด้วย
เริ่มของเริ่มของเลย
เอากระสุนที่ฮอได้
ไปเลยฮะ
ฮอมา
จัดการ
ไอ้นี่มัน
ศัตรูเข้าลงครับศัตรูเข้าลง
เฮลินิ่งเฮลินิ่ง
ดาวหนึ่ง
จากศัตรูเข้าข้างในแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ขอมา
แถวบาโว
บาโวมีอินฟานครับ
ใช่ตึกบาโวพี่เข้าไปตึกบาโวชั้นสอง
แถวบาโวดาวหนึ่งนะเมื่อกี้
ตรงบาโวมีอีกนะ
อ๋อแขนหวาน
โอเคละ ดาว
ทำเท่ๆเลย เอ้า โอ้ล่วง ที่เดิม โทที่เดิมแน่เลย
ไอ้ตรงกำแพงผมมีตรงกำแพงผมมี
เดี๋ยว
ข้ามไม่ได้ เรา
เกินแหบมากันเลยนะครับแหบวิจาอยู่ ถ้าหมอคนนั้นรอดนะเอาไปรอดอ่ะ โอ้ชิต
อยู่หลังกำแพง
ไอ้ที่มาแลนจะเตรียมทำแฮปแล้วนะตอนนี้ ตรงหลังเหมือนเขาจะไม่สู้แล้วเขาจะทำแฮปแล้วเห็นเนดี้มาแลน
ดาวอีกหนึ่ง
อาร์ทูดี้ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงที่เราจอด
ตรงมาจ่าไปตัวนึง มาจ่า
ดาว
ตายครับ
ตัวมาจ่าตายแล้ว
สวยไม่ตัวนึง
โอ้โหเฮียมันก็หลังผม
มีตัว
บ้านผมเว้ยแหบตรงหลังอ่ะ
มีโลจิเขาจอด
เฮ้ยแล้วตรงนี้เรายิงเขาไม่ได้เนี่ยมันดักเมนหรือเปล่า จ่าตรงนี้มันดักเมนไหมเนี่ยผมเห็นโลจิข้างหน้ายิงได้ปะ
ไม่ดักครับไม่ดักเราเล่นตามธงครับไม่ดักเราเล่นตามธง
นั่งอยู่ในโลจิอ่ะนั่งแบบ
เอาไหมเพื่อน หัวคนละนัดมา
ต่อยเลย
หัวโลจิคนละนัดมาเร็ว พร้อมยัง
มันนั่งอยู่ในรถจะยิงคนกันไหม
เอายิงคนก็ได้
ยิงคนก่อน ยิงทั้งรถเลยก็ได้
มันไปแล้ว
อย่าเพิ่งรถมา
โอเครู้เรื่องรับทราบ
โอเคนะจะไปยิงนะถ้าบีพีมาเต็มตัวชิงแล้วกัน
เราก็ล่อมันซะเลย
ใส่คันนี้เลยไหม
เออเอาดิเนี่ยมันฟันตุยๆอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปตีถุงหมดกัน
เอาพร้อมยัง
ไม่ได้
เฮ้ยเราไปเอารถจีดีกว่าเราไปเอารถจี
หมอกับไดเฟแมน
ไม่เอาคันนี้น่าล่อมันนั่นเนี่ย
เดี๋ยวหมอกับ
มันจอดนิ่งๆเลยเนี่ยเพื่อนยิงเครื่องมันเอายัง
แล้วเขาเพิ่งมา ใครมา ใครมาไหม
เข้าแหบนะครับ
3
ไม่โทร
2 1
ออกมาไม่ได้
เน้น
ยิงผมตายอยู่ข้างบ้านแถวจ่า
ไปที่เพน
เปิดแล้วไปแล้ว
รถมันโดนไป2 ดอก
3 คันตรงเนี้ย3 คัน
อ๋อจริงเหรอ โอ้เราเยอะ
เท่าไหร่
น่าจะ
ไม่เยอะมากเลยนะ
มี2 คันแล้ว
ยิงปุ๊บหันมาหมดเลย3 กระบอก
RIP เมื่อกี้ นึกว่ามันจะแตกที่ไหนได้
แทงออกอ่ะ
ใช่ไม่แตก2 นัดก็ยังไม่แตก
72เลย
2 คนเจอเดียวไหม2 ไอ้3 คนผู้ผิด3คน
เฮ้ยอ้าว
มีตัวเกิดแล้ว
อ๋อชิบ
โอเคครับ
มีคน เป็นมาร์คแมน
ยิบอัพเลยครับยิบอัพเลย
หมอมีคนนะหมอ ผมเห็นนะเมื่อกี้แต่ว่าผมยิงไม่ทัน
หมอเดี๋ยวหมอมาร์คไอเดียวหน่อยเดี๋ยวจะสั่งหมอต้ายิงให้ เดียวอยู่ไหนหมอมาร์คหน่อย
ตรงศพพวกผมเลย
ตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวเรารถถังมา
ในบ้านมีคน
โอเคครับรับทราบ
แล้วก็มีอินฟันทรีด้วยนะ
ล่วงสองล่วงสอง
คน
สวยเพื่อนสวย เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดระวัง
แล้วก็
ปาเน่ปาเน่
จ่าสั่งไปแล้วไม่รู้หายิง
อ้าวมันเนใส่ตัวเองเหรอ เหี้ยเรื่องมาวะเนี่ย
ตีอ่ะ ไปเลยครับตีวะ
ดาวดาวข้างในดาว
สวยสวยสวยดาวสองตัว
โอเคดาวแล้วข้างในดาวสองตัว เฮ้ยมีตัวนึง ดาว เฮ้ยเฮ้ยสองตัวดาวหมดมาดิ
มีใช่ปะ
ตีแม็กมึกหมด
สวย
เพื่อนเพื่อนเข้ามาในเห็บมันได้ไหม
กำลังเข้ากำลังเข้า
สี่คนหาลีโอเลย
เฮ้ยใครวิ่งผ่านเพื่อนใช่ไหมตกใจ มันอยู่ชั้นล่างนะเห็บมันอ่ะโอเค
มีคนอยู่
โอเคได้
เคลียร์ชั้นสองไหมเคลียร์ชั้นสอง
โอเคโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปเคลียร์
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ผมไปซ้ายนะ
ได้ตรงนั้นได้ใช่ไหมครับตรงไอ้ข้างล่างอะได้ไหมตรงเร็วเขาอะข้างล่างอะได้ไหม สองคนอะ
ผมได้
เคลียร์
กดแท็บไปแล้ว
มีตัวข้างนอกกำลังดันเข้าแหบนะครับข้างล่าง
โอเคโอเครับทราบรับทราบเฮ้ยเพื่อนมันกำลังดันเข้ามา
ครับครับ
เฮ้ยเสียงตีน เฮ้ยโอ้ยเพื่อนตกใจหมดเลย
พี่ยิง
ข้างบน
บนเลย
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เราเปิดทางยิงเลย
เฮ้ยผมยิงไม่โดน
หัวจ่าเลยอ่ะหัวจ่าเลย
มันวิ่งมาชาร์จเราแล้ว
โอเคจ่ายตัวแล้วจ่ายตัวจ่ายลงไป เอาสตาร์ทหน้าไว้
เฮ้ยผม
ที่บ้านเลยคน ที่บ้านไปเลย
ระวังนะ
ไม่ได้
นั่นไงผมบอกระวัง
ผมโดนว่ะ
นะ มันมีทางเข้ากี่ทางวะเนี่ย
มีทางเดียวมีทางเข้าทางเดียวดูบันไดไว้เลยก็ได้ เดี๋ยวมันน่าจะวิ่งขึ้นมา
อ๋อตรงตัวนี้ได้ได้พอจะเป็นสบายมาก
มันน่าจะขึ้นมา ตึกติดชิดตึกละ
โอเครับทราบดีละ
แล้วมันคูดแหบขึ้น
ยังแหบสัตว์แม่งคนเกิดไปดักแหบก็ได้ไว้สัตว์
จับไปได้ปะ
ว่าเข้าแคปธงไหม หรือเอาไง
มันจะเกิดปะวะ
มันน่าจะขุดขึ้นเสร็จแล้ว มีรถมาด้วย เป็น ไม่รู้อะ
มันดาว ดาวสองไอ้เหี้ยมาดิ
ไล่ทีระวัง
สวย
ดักเกิดแม่งอันนี้ ดิอิ่ม
มาแมนอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่
เธอยิงเคลียร์บนเขาไอ้จ่านะ บนเขาพี่จ่า
เอ้ยผมจะขุดเห็บลงแล้วขุดไม่ได้ มันเกิดได้
ได้ครับดูให้อยู่ยังไม่เห็นตัวนะครับ ไม่รู้สองตัวนะครับไม่รู้เขาแบบไหน
รอให้จี
ได้ทีคน
มาก็ได้
หน้ารถขาวครับหน้ารถขาวซ้ายมือ
มันไม่เกิดแล้ว
เฮ้ย
ดาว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 
มีรถมามีรถมา มีออกมา
แล้วมันจะพาคนลงมาผมว่า ตายหนึ่ง
สวย มันน่าจะเอาคนลงใกล้
ๆว่าเราจะเลิกข้างล่างดีกว่าเราไปขวดโถข้างบนเพราะตรงนั้นฮอเรามาไม่ได้ว่ะเราปล่อยข้างล่างเลยก็ได้ เอาไปเน้น
เนตเข้ามาแน่ต้องมา
คอยเรา
ตาย
ใครเป็น
สวยครับ คิวเยอะ
ต้องมาช่วยจ่า
อิ่มเลยได้ดักอย่างเงี้ย ดักเกิด
เขาไม่มีแหบเกิดเขามีแต่ยานเกาะ
เฮียแล้วเป็นแม็กอยู่ ตายเย้ยเกือบไป
ผมเนียนอยู่ในธงโล่งอยู่นะ ไม่มีศัตรู
เคลียร์แล้วครับจ่าตรงเนี้ยดักแคปกัน
ได้ฆ่าเรื่อยๆเลย
คนเดียวก็พอ ของประมาณ4 คนไม่ช่วยจ่าไปยึด
จบแล้ว
บีมแตกนะ
ไม่รู้ครับ เอาอ่ะ